มีคนแนะนำมาว่าถ้ามาเที่ยวบางแสนชลบุรีขากลับอยากแวะซื้อหอยจ้อแบบกัดทุกคำเจอปูทุกคำแล้วเราก็ร้านนี้เลยค่ะ
ร้านเขาจะอยู่ในตัวเมืองชลบุรีแถวตลาดเก่าหน้าเก๋งถนนวชิระปราการ
อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเลยค่ะ
ว้าวราคาดีมากเลยค่ะแม่เอาแบบไซส์ใหญ่สุดไปเลยดีไหม
ลุยค่ะจัดไป
ที่นี่เขาจะมีหอยจ้อหลายไซส์นะคะไซส์ใหญ่สุดเขาจะตั้งชื่อว่าเสี่ยเบิ้มเห็นครั้งแรกตกใจขนาดเกือบเท่าแขนไอเดียเลยค่ะ
เนื้อปูก้อนด้านในใหญ่มากและอัดมาแบบแน่นๆเอามาราดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะสะใจสุดๆค่ะ
ที่ร้านเขาจะห่อหอยจ้อกันสดๆทุกวันนะคะ
เขาจะใช้ก้อนกรรเชียงปูแบบที่เห็น400กิโลต่อวันเลย
พี่ที่เขานั่งปั้นอยู่บอกไอเดียว่าเขาห่อแบบนี้เฉพาะไซส์เสี่ยเบิ้มวันหนึ่งพันกว่าลูกเลยค่ะ
เห็นแล้วเสี่ยเบิ้มสมชื่อจริงๆค่ะ
ไอเดียชอบรสชาติหอยจ้อของที่นี่มากเขาปรุงรสมาอร่อยแล้วไม่เลี่ยนทำให้กินได้ไม่เบื่อเลยค่ะร้านยังมีแห่กึ้นกับปูจ๋าด้วยนะคะร้านชื่อพรทิพาหอยจ้อนะคะเปิดทุกวันเลย6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มค่ะ